สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้แนวทางเกษตรลดต้นทุนจากช่องวิถีไทย p.channel ผมจะมาแนะนำสูตรปุ๋ยบำรุงดอกต้นพืช เมื่อเราใช้แล้วดอกของต้นพืชทุกชนิดจะไม่ร่วงหล่นง่าย โดยเฉพาะต้นพืชที่มีดอกนะครับ เดี๋ยวตามมาดูสูตรบำรุงดอกต้นพืชทำง่ายๆ ใช้ได้เลยครับ ปุ๋ยที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ในการบำรุงดอกต้นพืช ตัวที่1นะครับ คือน้ำหมักมูลวัว ตัวที่2นะครับ คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และตัวที่3คือน้ำหมัก EM ครับ ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ เราทำไว้ใช้ภายในสวนและในบ้านของเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ช่วยประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ และทั้ง 3 ตัวนี้เราจะใช้ได้จนหมดไม่มีการเสียนะครับ ในการทำสูตรสำหรับบำรุงดอกต้นพืชนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นทั้ง 3 ตัวนี้ ผมได้แนะนำและทำคลิปไว้แล้วนะครับ ทุกท่านถ้าทำไม่เป็นไปดูคลิปภายในช่องผมได้เลยครับ เราทำใช้ได้เองประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับสำหรับน้ำหมักมูลวัว เราหมักขึ้นเองง่ายๆ และทำให้ต้นพืชของเราติดดอกออกผลไวบำรุงดอกได้ดีมากเลยครับ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะครับ เมื่อเราใช้อยู่เป็นประจำต้นพืชของเราจะติดดอกจำนวนมาก และติดผลจำนวนมากเลยครับ แต่สำหรับน้ำหมัก EM น้ำหมัก EM จะไปช่วยบำรุงดิน เมื่อดินดีแล้วนะครับ ต้นพืชของเราก็จะเจริญเติบโตดีทำให้ดอกของต้นพืชไม่ร่วงหล่นติดกับต้นทนนานเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการใช้ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับนำไปบำรุงดอกต้นพืชทำให้ดอกของต้นพืชไม่ร่วงหล่นง่าย ดอกติดกับต้นทนนานเลยครับ สูตรบำรุงดอกสูตรนี้เราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่าอีกประมาณ 5 ลิตร และเราใช้ส่วนผสมของหัวเชื้อทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักมูลวัว น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และน้ำ EM นะครับ เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำ 5 ลิตร ถ้าบ้านใครมีสวนใหญ่ๆ เราก็เพิ่มส่วนผสมลงไปได้เลยครับ เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรนะครับ ทั้ง 3 ตัวเหมือนกันเลยครับ น้ำ EM ก็เหมือนกันครับ และตัวสุดท้ายนะครับ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เหมือนกันครับ ใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเท่ากัน เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ ให้ต้นพืชของเราติดดอกนานขึ้น ดอกไม่ร่วงหล่นนะครับ เราใช้ปุ๋ยสูตรนี้รดราดตอนช่วงเช้า และทุกๆวันเราก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเวลานะครับ 2-3 วันรดที ต้นพืชของเราจะติดดอกจำนวนมาก ดอกไม่ร่วงหล่นเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ สูตรนี้ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ ไม่เฉพาะต้นพืชที่มีดอกนะครับ พืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้นก็ใช้ได้หมดเลยครับ พืชของเรากำลังติดดอกจำนวนมากแบบนี้นะครับสำหรับดอกไม้ประดับทั่วๆไป ลองใช้สูตรนี้รดราดอยู่เป็นประจำ ต้นพืชของเราดอกจะไม่ร่วงหล่นง่ายเลยครับ และติดดอกจำนวนมาก และผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากสูตรบำรุงดอกต้นพืชนะครับ จากสูตรนี้ไปบำรุงดอกต้นพืชภายในบ้านของเรานะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม สูตรบำรุงดอกต้นพืช ช่วยให้ต้นพืชของเรานะครับ ที่เราปลูกไว้ติดดอกจำนวนมาก ดอกไม่ร่วงหล่นง่าย และดอกจะอยู่กับต้นทนนานเลยครับ